สวัสดีครับ วันนี้แอดมินจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับประเทศไทยของเรานะครับ โดยในคลิปนี้จะเริ่มกันที่ข้อมูลเกี่ยวกับจังหวัดทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หรือภาคอีสานของเรากันก่อน และข้อมูลนี้นะครับเป็นข้อมูลล่าสุดของปีพุทธศักราช 2565 นะครับ สำหรับข้อมูลจากภาคอื่นๆนั้นแอดมินจะทยอยทำคลิปออกมาให้ครบทุกภาคของประเทศไทยที่เกี่ยวข้องกับหัวข้อนี้นะครับ เอาล่ะ ทางแอดมินจะพาคุณผู้ชมมาพบกับ 10 จังหวัดที่เจริญที่สุดของภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปวิดีโอนั้น ฝากคุณผู้ชมทุกท่านกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับ คำเตือนเนื้อหาในคลิปนี้เป็นการจัดอันดับจากการมองถึงองค์รวมของทั้งจังหวัด โดยการจัดอันดับจาก 19 สถิติโดยหน่วยงานของภาครัฐ โดยสถิติต่างๆมีดังนี้ 1. ผลิตภัณฑ์มวลรวมของทั้งจังหวัด 2. ผลิตภัณฑ์ของจังหวัดต่อหัว 3. การจัดเก็บภาษีสรรพากร 4. งบประมาณทั้งจังหวัด 5. จำนวนแพทย์ต่อประชากร 6. จำนวนที่ตั้งโรงงาน 7. จำนวนแรงงาน 8. รายได้เฉลี่ยต่อเดือนของประชาชน 9. จำนวนนักท่องเที่ยว 10. รายได้จากการท่องเที่ยว 11. จำนวนเงินฝากรวม 12. จำนวนสาขาของธนาคารพาณิชย์ 13. จำนวนเทศบาล 14. ปริมาณการใช้เชื้อเพลิง 15. จำนวนรถยนต์สะสม 16. ใบอนุญาตปลูกสร้างบ้านเรือน 17. ใบอนุญาตสร้างคอนโด 18. นักศึกษาตั้งแต่ระดับปวส.ขึ้นไป และ 19. ศูนย์การค้าและห้างสรรพสินค้า โดยทั้งหมดนี้เป็นค่าความจริงแปรผันตามตัวเลขทางสถิติ แต่การที่จะวัดถึงความเจริญนั้นนับได้ว่าเป็นสิ่งที่ยากมาก จึงต้องพยายามกระจายไปในด้านต่างๆอย่างทั่วถึง และการนำเสนอข้อมูลของคลิปวิดีโอนี้ เพื่อเป็นการเผยแพร่ความรู้ การแสดงความคิดเห็นควรให้เกียรติคนไทยซึ่งกันและกัน และทางแอดมินไม่ได้มีเจตนาให้เกิดการโต้เถียง ขัดแย้งและสร้างความแตกแยกทางสังคมแต่อย่างใด ขอให้ผู้ชมทุกท่านรับชมเพื่อความบันเทิงและเสริมสร้างความรู้เท่านั้นนะครับ เอาล่ะ เรามาเริ่มกันเลยว่า 10 จังหวัดที่มีความเจริญมากที่สุดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานของประเทศไทยเรานั้น มีจังหวัดอะไรบ้าง เรามาเริ่มกันที่อันดับ 10 จังหวัดมหาสารคาม คำขวัญจังหวัดคือพุทธมณฑลอีสาน ถิ่นฐานอารยธรรม ผ้าไหมล้ำค่าตักกศิลานคร มีต้นไม้ประจำจังหวัดคือต้นพฤกษ์หรือมะตูม ดอกไม้ประจำจังหวัดคือดอกลั่นทมขาวหรือจำปาขาว สัตว์น้ำก็คือปูทูลกระหม่อม โดยจังหวัดมหาสารคามเป็นจังหวัดที่ตั้งอยู่ใจกลางของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หรือที่เรียกกันว่าสะดืออีสาน ปัจจุบันเป็นจังหวัดแห่งหนึ่งที่มีความสำคัญทางด้านการศึกษาของภูมิภาคเป็นอย่างมาก เนื่องจากมีสถาบันการศึกษาเป็นจำนวนมากนั่นเอง จนได้ชื่อว่าเป็นตักกศิลาแห่งอีสาน มหาสารคามมีทรัพยากรทางการท่องเที่ยวที่โดดเด่น ในด้านประวัติศาสตร์ วัฒนธรรมและประเพณี เนื่องจากปัจจุบันนั้นยังมีความเจริญไม่มากนัก ผู้ที่มาเยี่ยมเยือนจะได้ซึมซับเกี่ยวกับวิถีชีวิตของชาวอีสานที่เรียบง่าย และยังคงความบริสุทธิ์อยู่มากนั่นเอง นับว่าเป็นเสน่ห์ที่หาได้ยากในยุคปัจจุบัน จังหวัดมหาสารคามนั้นมีเนื้อที่ประมาณ 5,291 ตารางกิโลเมตร หรือ 3.31 ล้านไร่ เป็นจังหวัดที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับที่ 41 ของประเทศไทย โดยมหาสารคามแบ่งการปกครองออกเป็น 13 อำเภอ 133 ตำบล และ 1,804 หมู่บ้าน โดยมีประชากรทั้งสิ้น 962,665 คน อันดับ 9 จังหวัดชัยภูมิ คำขวัญจังหวัดคือกำเนิดแม่น้ำชี สดุดีพญาแลผู้กล้า ปรางกูเป็นสง่า ล้ำค่าพระธาตุชัยภูมิ สมบูรณ์ป่าเขาสรรพสัตว์ เด่นชัดลายผ้าไหม ดอกกระเจียวงามลือไกล อารยธรรมไทยทวาราวดี ต้นไม้ประจำจังหวัดคือต้นขี้เหล็ก ดอกไม้คือดอกปทุมมาและสัตว์น้ำคือปลาสลาด จังหวัดชัยภูมินั้นเป็นจังหวัดที่ตั้งอยู่กึ่งกลางของประเทศไทย และถือได้ว่าเป็นจังหวัดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ แต่ถ้าหากแบ่งตามภูมิศาสตร์แล้ว จังหวัดชัยภูมิจะจัดอยู่ในเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือด้านตะวันตก ร่วมกับจังหวัดเลยและนครราชสีมา เป็นจังหวัดที่มีพื้นที่ใหญ่เป็นอันดับ 3 ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และเป็นอันดับที่ 7 ของประเทศไทย โดยพื้นที่ส่วนมากของจังหวัดชัยภูมิเป็นป่าและภูเขา ซึ่งถือเป็นดินแดนแห่งทุ่งดอกกระเจียวงาม สายน้ำตกชุ่มฉ่ำยามหน้าฝน และมีผืนป่าอันกว้างใหญ่อุดมสมบูรณ์ที่ภูเขียว แหล่งรวมความหลากหลายของธรรมชาติ มีเทือกเขาที่สำคัญได้แก่ภูพังเฮย ภูแลนคา ภูพญาฝ่อ ถือเป็นต้นกำเนิดแม่น้ำชี โดยจังหวัดชัยภูมิมีเนื้อที่ทั้งหมด 12,778.3 ตารางกิโลเมตร หรือ 7,986,429 ไร่ เป็นจังหวัดที่มีพื้นที่ใหญ่อันดับที่ 7 ของประเทศไทย โดยชัยภูมิแบ่งเขตการปกครองออกเป็น 16 อำเภอ 124 ตำบล และ 1,617 หมู่บ้าน และปัจจุบันมีประชากรที่ 1,137,357 คน อันดับ 8 จังหวัดสกลนคร คำขวัญจังหวัดสกลนครคือ พระธาตุเชิงชุมคู่บ้าน พระตำหนักภูพานคู่เมือง งามลือเรื่องหนองหาน และประการปราสาทผึ้ง สวยสุดซึ้งสาวภูไทย ถิ่นมั่นในพุทธธรรม ต้นไม้ประจำจังหวัดคือต้นอินทนิล ดอกไม้คือดอกอินทนิล สัตว์น้ำคือปลากา จังหวัดสกลนครหรืออีกชื่อหนึ่งเรียกว่า เมืองหนองหานหลวง เป็นจังหวัดหนึ่งตั้งอยู่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน และตั้งอยู่แอ่งสกลนคร นับว่าเป็นศูนย์ปฏิบัติการกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนที่2ซึ่งเป็นแหล่งชุมชนตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์สืบเนื่องจนปัจจุบัน ทั้งนี้สกลนครยังถือเป็นเมืองเก่าแก่ที่มีความสำคัญและหลากหลายในด้านต่างๆ เช่น ด้านสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติ ด้านประวัติศาสตร์ สังคม การเมือง ศาสนา และวัฒนธรรม ทั้งในระดับชาติและระดับท้องถิ่น นครพนม และจังหวัดมุกดาหาร โดยจังหวัดสกลนครนั้น แบ่งการปกครองออกเป็น 18 อำเภอ 125 ตำบล 1,323 หมู่บ้าน มีพื้นที่ประมาณ 9,605.8 ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ 6,6,602 ไร่ หรือเป็นลำดับที่ 19 ของประเทศไทย และมีประชากรประมาณ 1,153,390 คน และก็มาถึงอันดับ 7 จังหวัดร้อยเอ็ด คำขวัญประจำจังหวัดคือ 11 ประตูเมืองงาม เรืองน้ำพระสูงใหญ่ ผ้าไหมสาเกต บุญพเวทประเพณี มหาเจดีย์ชัยมงคล งามหน้ายนบึงพลานชัย เขากว้างใหญ่ไกลทุ่งกุลา โลกลือชาข้าวหอมมะลิ ต้นไม้ประจำจังหวัดคือต้นกระบก ดอกไม้คือดอกอินทนิลบก สัตว์น้ำคือปลาหลดจุด จังหวัดร้อยเอ็ด ตั้งอยู่บริเวณตอนกลางของภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทย ลักษณะภูมิประเทศโดยทั่วไปเป็นที่ราบสูง สูงจากระดับน้ำทะเลปานกลางประมาณ 120-160 เมตร มีภูเขาทางตอนเหนือซึ่งติดต่อจากเทือกเขาภูพาน บริเวณตอนกลางของจังหวัดมีลักษณะเป็นที่ราบลูกคลื่น บริเวณตอนล่างมีลักษณะเป็นที่ราบลุ่มริมฝั่งแม่น้ำมูลและสาขา ได้แก่ลำน้ำชี ลำน้ำพลับพลา ลำน้ำเตาเป็นต้น บริเวณที่ราบอันกว้างใหญ่เรียกว่าทุ่งกุลาร้องไห้ มีพื้นที่ประมาณ 80,000 ไร่ มีลักษณะเป็นที่ราบแอ่งกระทะ ร้อยเอ็ดเคยเป็นเมืองที่มีความเจริญรุ่งเรืองมาแต่ก่อนยุคประวัติศาสตร์ โดยปรากฏชื่อในตำนานอุรังคธาตุว่าสาเกตนครหรือเมืองร้อยเอ็ดประตู อันเนื่องมาจากเป็นเมืองที่มีความเจริญรุ่งเรือง โดยที่มีเมืองขึ้นจำนวนมาก การตั้งชื่อเมืองเรียกว่าร้อยเอ็ดประตูนั้น น่าจะเป็นการตั้งชื่อเมืองอุปมาอุปไมยให้เป็นสิริมงคล และแสดงถึงความยิ่งใหญ่ของเมืองมากกว่า การที่เมืองจะมีประตูเมืองอยู่จริงถึง100ประตู ซึ่งเป็นการตั้งชื่อ เพื่อแสดงถึงความเจริญรุ่งเรือง ผ่านการมีประตูเมืองจำนวนมากนั้น น่าจะได้รับอิทธิพลหรือแบบอย่างมาจากเมืองหรืออาณาจักรที่เคยรุ่งเรืองในสมัยโบราณอย่างทวาราวดี ซึ่งมีความหมายว่า เมืองที่มีประตูล้อมรอบเป็นกำแพง หรืออย่างเมืองหงสาวดี ที่มีประตูเมืองรายล้อมกำแพงเมืองอยู่ 20 ประตู ซึ่งแต่ละประตูนั้นจะตั้งชื่อตามเมืองขึ้นของตน เช่น เชียงใหม่ อโยธยา จังหวัดนครราชสีมาเป็นต้น นอกจากนั้น การตั้งชื่อเมืองให้ดูยิ่งใหญ่เกินจริง เพื่อความเป็นสิริมงคล ถือเป็นธรรมดาของการตั้งชื่อเมืองหรืออาณาจักรในสมัยโบราณ จังหวัดร้อยเอ็ดแบ่งการปกครองออกเป็น 20 อำเภอ 192 ตำบล 2,446 หมู่บ้าน มีพื้นที่ทั้งหมด 8,299.45 ตารางกิโลเมตร หรือ 5,187,155 ไร่ เป็นลำดับที่ 23 ของประเทศไทย และมีประชากรทั้งสิ้น 1,305,211 คน อันดับ 6 จังหวัดสุรินทร์ คำขวัญประจำจังหวัดสุรินทร์คือ สุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ ผ้าไหมงามประคำสวย ร่ำรวยปราสาท ผักกาดหวาน ข้าวสารหอม งามพร้อมวัฒนธรรม ต้นไม้ประจำจังหวัดคือต้นกันเกรา ดอกไม้ประจำจังหวัดคือดอกกันเกรา สัตว์น้ำคือปลานวลจันทร์น้ำจืด จังหวัดสุรินทร์นั้นตั้งอยู่ทางตอนล่างของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หรือเรียกว่าอีสานใต้ มีชื่อเสียงด้านการเลี้ยงช้าง การทอผ้าไหม และยังเป็นแหล่งเพาะปลูกข้าวหอมมะลิสุรินทร์ นอกจากนี้ยังมีวัฒนธรรมที่หลากหลายเหล่าชาติพันธุ์และภาษา อาทิ เขมร กุย และลาว หรือที่เรียกว่าไทยอีสาน ซึ่งจังหวัดสุรินทร์อยู่ห่างจากกรุงเทพมหานครประมาณ 420 กิโลเมตร อาณาเขตทางทิศเหนือติดต่อกับจังหวัดร้อยเอ็ดและจังหวัดมหาสารคาม ทางทิศใต้ติดต่อกับประเทศกัมพูชา ทางทิศตะวันออกติดต่อกับจังหวัดศรีสะเกษและทางทิศตะวันตกติดต่อกับจังหวัดบุรีรัมย์ ปัจจุบันนั้นจังหวัดสุรินทร์มีทรัพยากรธรรมชาติที่สำคัญคือป่าไม้ ซึ่งมีพื้นที่ป่าไม้ทั้งหมดในจังหวัดประมาณ 1,434,001 ไร่ ปัจจุบันมีพื้นที่ป่าสมบูรณ์เหลืออยู่ประมาณ 187,343 ไร่ โดยจังหวัดสุรินทร์นั้นมีพื้นที่ที่ได้รับการประกาศเป็นเขตป่าจำนวน 1,382,625 ไร่ หรือคิดเป็นร้อยละ 27.23 ของพื้นที่ทั้งหมด ปัจจุบันจังหวัดสุรินทร์มีการแบ่งการปกครองออกเป็น 17 อำเภอ 159 ตำบล และ 2,011 หมู่บ้าน มีพื้นที่ทั้งหมด 8,124.1 ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ 5,077,535 ไร่ ซึ่งถือเป็นลำดับที่ 24 ของประเทศไทย และมีประชากรทั้งสิ้น 1,396,831 คน อันดับ 5 จังหวัดบุรีรัมย์ คำขวัญประจำจังหวัดคือเมืองปราสาทหิน ถิ่นภูเขาไฟ ผ้าไหมสวย รวยวัฒนธรรม เลิศล้ำเมืองกีฬา โดยมีต้นไม้ประจำจังหวัดคือต้นแปะ ดอกไม้คือดอกสุพรรณิกา ส่วนสัตว์น้ำคือกุ้งฝอยน้ำจืด บุรีรัมย์เป็นจังหวัดหนึ่งในภาคอีสานหรือตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง มีจำนวนประชากรมากเป็นลำดับที่ 5 และมีพื้นที่กว้างเป็นอันดับที่ 17 ของประเทศไทย โดยจังหวัดบุรีรัมย์นั้นเป็นที่ตั้งของโบราณสถานสำคัญสมัยอารยธรรมขอมอย่าง ปราสาทเขาพนมรุ้งและปราสาทเมืองต่ำ และในปัจจุบันนั้นเป็นที่ตั้งของศูนย์กีฬาขนาดใหญ่ ซึ่งประกอบไปด้วยสโมสรฟุตบอล สนามแข่งรถ และค่ายมวย บุรีรัมย์นั้นเป็นเมืองแห่งความรื่นรมตามความหมายของชื่อเมืองที่น่าอยู่สำหรับคนในท้องถิ่น และเป็นเมืองที่น่ามาเยือนสำหรับคนต่างถิ่น เมืองปราสาทหินในเขตจังหวัดบุรีรัมย์มากมีไปด้วยปราสาทหินใหญ่น้อย อันหมายถึงความรุ่งเรืองมาแต่อดีต จากการศึกษาของนักโบราณคดีพบหลักฐานการอยู่อาศัยของมนุษย์ มาตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ สมัยทวาราวดี และที่สำคัญที่สุด พบการกระจายอยู่ทั่วไปในจังหวัดบุรีรัมย์มากคือ หลักฐานทางวัฒนธรรมของเขมรโบราณ ซึ่งมีทั้งปราสาทอิฐและปราสาทหินเป็นจำนวนมากกว่า 60 แห่ง รวมทั้งได้พบแหล่งโบราณคดีที่สำคัญคือเตาเผา ภาชนะดินเผา และภาชนะดินเผาแบบที่เรียกว่าเครื่องถ้วยเขมร ซึ่งกำหนดอายุได้ประมาณพุทธศตวรรษที่ 15-18 อยู่ทั่วไป และพระพุทธรูปมหาปรัชญาปารมิตา บุรีรัมย์นั้นมีการแบ่งเขตการปกครองออกเป็น 23 อำเภอ 189 ตำบล และ 2,212 หมู่บ้าน มีพื้นที่ทั้งหมด 10,322 ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ 6,451,178 ไร่ ถือเป็นจังหวัดที่มีพื้นที่ใหญ่เป็นอันดับที่ 17 ของประเทศไทย และมีประชากรประมาณ 1,595,747 คน ถือเป็นลำดับที่ 5 ของประเทศไทย อันดับ 4 จังหวัดอุบลราชธานี คำขวัญประจำจังหวัดคืออุบลเมืองดอกบัวงาม แม่น้ำสองสี มีปลาแซบหลาย หาดทรายแก่งหิน ถิ่นไทยนักปราชญ์ถวยราชไฟธรรม งามล้ำเทียนพรรษา ผาแต้มก่อนประวัติศาสตร์ ฉลาดภูมิปัญญาท้องถิ่น ดินแดนอนุสาวรีย์คนดีศรีอุบล มีต้นไม้ประจำจังหวัดคือต้นยางนา ดอกไม้ประจำจังหวัดคือดอกบัว สัตว์น้ำประจำจังหวัดคือปลาเทโพ จังหวัดอุบลราชธานีมักจะเรียกกันด้วยชื่อสั้นๆว่าอุบล เป็นจังหวัดขนาดใหญ่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง มีพื้นที่ขนาดใหญ่เป็นอันดับที่ 2 ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และเป็นอันดับที่ 5 ของประเทศไทย มีประชากรมากเป็นอันดับที่ 3 ของประเทศ นับเป็นจังหวัดที่มีประวัติศาสตร์ยาวนาน มีทั้งหลักฐานประวัติศาสตร์และโบราณคดีที่เก่าแก่ อาทิ ภาพเขียนสีที่อุทยานแห่งชาติผาแต้ม และยังมีแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญหลายแห่ง ประเพณีที่ขึ้นชื่อของจังหวัดนี้ก็คือ ประเพณีแห่เทียนพรรษา มีพื้นที่อยู่ติดกับจังหวัดอำนาจเจริญ จังหวัดยโสธร จังหวัดศรีสะเกษ ประเทศสปป.ลาว และประเทศกัมพูชา จังหวัดอุบลราชธานีนั้น ตั้งอยู่ในบริเวณแอ่งโคราช โดยมีลักษณะภูมิประเทศที่หลากหลาย ทั้งภูมิประเทศแบบที่ราบสูง ภูมิประเทศแบบภูเขาสลับซับซ้อนในชายแดนตอนใต้ โดยมีเทือกเขาที่สำคัญคือ เทือกเขาบรรทัด และทิวเขาพนมดงรัก โดยมีแม่น้ำโขงกั้นระหว่างตัวจังหวัดและประเทศสปป.ลาว และมีแม่น้ำสำคัญๆได้แก่ แม่น้ำมูลและแม่น้ำชี นอกจากนี้ยังมีลำน้ำที่สำคัญๆหลายสาย อาทิ ลำเซบาย ลำเซบก ลำโดมใหญ่ ลำโดมน้อย เป็นต้น อุบลราชธานีแบ่งเขตการปกครองออกเป็น 25 อำเภอ 219 ตำบล 2,704 หมู่บ้าน โดยมีพื้นที่ทั้งหมด 16,113 ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ 10 ล้านไร่ เป็นอันดับที่ 5 ของประเทศไทย และมีประชากรทั้งสิ้น 1,878,146 คนในปัจจุบัน อันดับ 3 จังหวัดอุดรธานี คำขวัญประจำจังหวัดคือ กรมหลวงประจักษ์สร้างเมืองลือเรื่องแหล่งธรรมะ อารยธรรม 5,000 ปี ธานีผ้าหมี่ขิด ธรรมชาติเนรมิตทะเลบัวแดง แรงศรัทธาศรีสุทโธปทุมมาคำชะโนด โดยมีต้นไม้ประจำจังหวัดคือต้นเต็ง ดอกไม้ประจำจังหวัดคือดอกทองกวาว สัตว์น้ำประจำจังหวัดคือปลาสร้อยลูกกล้วย จังหวัดอุดรธานี เป็นจังหวัดที่ตั้งอยู่ตอนบนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย โดยเป็นศูนย์ปฏิบัติการกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนหนึ่ง และศูนย์กลางพื้นที่ลุ่มแม่น้ำโขง เดิมพื้นที่เมืองอุดรธานีในปัจจุบันคือบ้านเดื่อหมากแข้ง ซึ่งมีมานานร่วมสมัยกับเมืองเวียงจันทร์ อาณาจักรล้านช้าง เมืองอุดรธานีได้รับการสถาปนาให้เป็นเมืองศูนย์บัญชาการ การปกครองของมณฑลอุดรอย่างเป็นทางการ ในสมัยรัชกาลที่ 5 ในปีพ.ศ. 2436 โดยพลตรีพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงประจักษ์ศิลปาคม ซึ่งเป็นข้าหลวงใหญ่สำเร็จราชการแทนพระองค์ปกครองมณฑลอุดร ในสมัยที่มีการปกครองในรูปแบบมณฑลเทศาภิบาล กรุงรัตนโกสินทร์ เมืองอุดรธานีเกิดการรวมกันของเมืองฝ่ายเหนือ ในพื้นที่มณฑลอุดรคือ เมืองกุมภวาปี เมืองหนองหาน เมืองนครเขื่อนขันธ์กาบแก้วบัวบาน หรือเมืองหนองบัวลำพูในปัจจุบัน และบ้านเดื่อหมากแข้ง มีอาณาเขตปกครองกว้างใหญ่ที่สุดในประเทศ จังหวัดอุดรธานีอยู่ห่างจากกรุงเทพมหานคร 564 กิโลเมตร ในปัจจุบันจังหวัดอุดรธานีแบ่งเขตการปกครองออกเป็น 20 อำเภอ 155 ตำบล 1,882 หมู่บ้าน มีเนื้อที่ประมาณ 11,730 ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ 7,331,438.75 ไร่ เป็นอันดับที่ 11 ของประเทศไทย และมีประชากรในปัจจุบันที่ 1,586,646 คน ซึ่งมีประชากรมากเป็นอันดับที่ 6 ของประเทศไทย อันดับ 2 จังหวัดขอนแก่น คำขวัญประจำจังหวัดคือพระธาตุขามแก่น เสียงแคนดอกคูณ ศูนย์รวมผ้าไหม ร่วมใจผูกเสี่ยว เที่ยวขอนแก่นนครใหญ่ ไดโนเสาร์สิรินธรเน่ สุดเท่เหรียญทองแรกมวยโอลิมปิก โดยมีต้นไม้ประจำจังหวัดคือต้นกัลปพฤกษ์ ดอกไม้ประจำจังหวัดคือดอกราชพฤกษ์ และสัตว์น้ำประจำจังหวัดคือปลาพรหม จังหวัดขอนแก่น เป็นจังหวัดที่มีขนาดพื้นที่ใหญ่เป็นลำดับที่ 6 ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และมีประชากรมากเป็นอันดับที่ 3 ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อยู่ในกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนกลาง คือจังหวัดร้อยเอ็ด จังหวัดขอนแก่น จังหวัดมหาสารคาม และจังหวัดกาฬสินธุ์ โดยมีขอนแก่นเป็นจังหวัดที่เป็นศูนย์กลางปฏิบัติการของกลุ่ม จังหวัดขอนแก่นมีเทศบาลนครขอนแก่นเป็นศูนย์กลางของจังหวัด ซึ่งตั้งอยู่ในจุดที่ถนนมิตรภาพ ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 2 และทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 12 ถนนเศรษฐกิจตะวันออกและตะวันตก ตัดผ่าน ซึ่งเป็นเส้นทางสำคัญอีกเส้นทางหนึ่งในการเดินทางจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนกลาง เข้าไปสู่ภาคเหนือตอนล่างที่อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ และสามารถเดินทางเข้าสู่ประเทศสปป.ลาว ทางด้านทิศใต้ของลาว อาณาเขตทางทิศเหนือติดกับจังหวัดเลย จังหวัดหนองบัวลำพู และจังหวัดอุดรธานี ทิศตะวันออกติดกับจังหวัดมหาสารคามและจังหวัดกาฬสินธุ์ ทิศใต้ติดกับจังหวัดบุรีรัมย์และจังหวัดนครราชสีมา ทิศตะวันตกติดกับจังหวัดชัยภูมิและจังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่งปัจจุบันนี้ขอนแก่นแบ่งเขตการปกครองออกเป็น 26 อำเภอ 199 ตำบล 2,331 หมู่บ้าน มีพื้นที่ทั้งหมด 10,886 ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ 6,803,125 ไร่ ถือเป็นจังหวัดที่มีขนาดใหญ่เป็นลำดับที่ 15 ของประเทศไทย และมีประชากร 1,802,872 คนในปัจจุบัน และก็มาถึงอันดับที่ 1 นะครับ จังหวัดนครราชสีมาหรือโคราช คำขวัญประจำจังหวัดคือ เมืองหญิงกล้า ผ้าไหมดี มีโคราช ปราสาทหินดินด่านเกวียน โดยมีต้นไม้ประจำจังหวัดคือต้นสาทร และดอกไม้ประจำจังหวัดก็คือดอกสาทร สัตว์น้ำประจำจังหวัดคือปลาบ้า จังหวัดนครราชสีมา เป็นจังหวัดที่ตั้งอยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อยู่บนที่ราบสูงโคราช ห่างจากกรุงเทพมหานคร 259 กิโลเมตร มีพื้นที่ทั้งหมด 24,993.964 ตารางกิโลเมตร หรือ 12,808,728 ไร่ เป็นพื้นที่ป่า 2,297,735 ไร่ โดยส่วนใหญ่เป็นพื้นที่อุทยานแห่งชาติ คืออุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ และอุทยานแห่งชาติทับลาน 61.4% และเป็นแหล่งน้ำ 280,313 ไร่ ทางทิศเหนือติดต่อกับจังหวัดชัยภูมิและขอนแก่น ทิศใต้ติดต่อกับจังหวัดปราจีนบุรี นครนายกและสระแก้ว ทางทิศตะวันออกติดต่อกับจังหวัดบุรีรัมย์ และทางทิศตะวันตกติดต่อกับจังหวัดสระบุรี ชัยภูมิและลพบุรี พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นที่ราบนะครับ สูงจากระดับน้ำทะเลปานกลางระหว่าง 150-300 เมตร และมีเทือกเขาสันกำแพงและเทือกเขาพนมดงรัก เป็นแนวยาวทางด้านทิศใต้และทิศตะวันตก ส่วนบริเวณตอนล่างค่อนไปทางเหนือและตะวันออกเป็นที่ราบลุ่ม โดยมีลำตะคลองและลำน้ำสาขาอื่นๆ ไหลหล่อเลี้ยงบริเวณด้านเหนือของเมือง และเป็นสาขาหนึ่งของแม่น้ำสำคัญคือ แม่น้ำมูล ซึ่งเป็นแม่น้ำสายหลักของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดนครราชสีมาแบ่งเขตการปกครองออกเป็น 32 อำเภอ 289 ตำบล และ 3,743 หมู่บ้าน มีพื้นที่ทั้งหมด 24,494 ตารางกิโลเมตร หรือ 12,808,728 ไร่ เป็นจังหวัดที่มีพื้นที่ขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย และมีประชากรทั้งสิ้น 2,648,928 คน เป็นอันดับที่ 2 ของประเทศไทยเลยทีเดียวนะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวของ 10 จังหวัดที่เจริญที่สุดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย เป็นยังไงบ้างครับสำหรับสาระความรู้ในครั้งนี้ และทางแอดมินขอย้ำอีกทีว่าสาระในครั้งนี้ เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับทางผู้จัดด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆมาฝากทุกท่านต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอลาทุกท่านไปก่อน เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ